ความรุนแรงของโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจเนี่ย มีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
ตัวความรุนแรงครับก็คือในรายที่เป็นมากนะครับจะมักจะเกิดอาการของตัวปอดอักเสบซึ่งสามารถสามารถทำให้เสียชีวิตได้
โอ้
สำหรับตัวการติดต่อของโรคครับก็จะติดต่อจากการหายใจเป็นหลักนะครับแล้วก็ได้รับเชื้อ
อ๋อแสดงว่าหายใจสู่กันนี่คือรับเชื้อได้เลย สวัสดีครับ Pet มีสาระวันนี้ครับเราอยู่กับคุณหมอเจตครับ แล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจเรียกได้ว่าเป็นโรคที่ก็เป็นหนึ่งโรคฮิตครับที่เกิดกับสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
ครับ
โรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจครับเป็นยังไงครับคุณหมอลักษณะของอาการของโรคนี้
ครับสำหรับโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจครับก็สามารถเกิดได้จากทั้งแบคทีเรียและไวรัสหรือบางตัวอาจจะมีในส่วนของกลุ่มเชื้อราร่วมด้วย
ครับ
นะครับซึ่งตัวของโรคเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาด้วยอาการหายใจลำบากหอบไอจามนะครับหรือบางตัวเนี่ยก็รุนแรงได้แบบ หรือหรือบางตัวครับก็ถ้าอาการรุนแรงเนี่ยก็มักจะมาด้วยอาการหายใจด้วยช่องท้องหรือว่าหายใจแบบตัวโยนกระแทกนะครับได้
คุณหมอครับแล้วในเรื่องของการติดต่อและความรุนแรงของโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจเนี่ย มีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับตัวการติดต่อของโรคครับก็จะติดต่อจากการหายใจเป็นหลักนะครับซึ่งเกิดจากการที่เราที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยครับเข้าไปคลุกคลีกับตัวสัตว์เลี้ยงที่ป่วย นะครับแล้วก็ได้รับเชื้อ
อ๋อแสดงว่าหายใจสู่กันนี่คือรับเชื้อได้เลยโอ้อันนี้น่ากลัวนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ ตัวความรุนแรงครับก็คือในรายที่เป็นมากนะครับจะมักจะเกิดอาการของตัวปอดอักเสบซึ่งสามารถสามารถทำให้เสียชีวิตได้
โอ้ คุณหมอครับแล้วเรามีวิธีการดูแลหรือว่าป้องกันรักษาเพื่อไม่ให้เกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจได้ยังไงบ้างครับ
สำหรับตัวของการป้องกันนะครับก็ โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นในส่วนของวัคซีนนะครับซึ่งวัคซีนเนี่ยก็จะสามารถกันโรคทางเดินระบบหายใจได้นะครับบางโรคนะครับอย่างเช่นโรคของ
ครับ
ตัวหลอดลมอักเสบนะครับเนาะแล้วก็ ตัวของการรักษาเองนะครับก็จะเป็นเน้นเป็นการรักษาตามอาการนะครับก็ในส่วนของอาจจะเป็นพวกยาปฏิชีวนะเนาะเพื่อป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนในกรณีที่เป็นของตัวของโรคที่เกิดจากกลุ่มไวรัส
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวของยาเช่นยาลดไข้ยาลดน้ำมูกนะครับลดคาขับเสมหะ เนี่ยครับหรือว่าในบางรายที่อาการรุนแรงและมีอาการหายใจลำบากเนี่ยเราก็จะอาจจะต้องจำเป็นในส่วนของตัวออกซิเจนนะครับ
อ๋อก็คือเอาเข้าตู้ช่วยออกซิเจนให้กับเขา
ใช่ ใช่เพื่อให้เขาหายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
แล้วอาการ ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจนะครับเรื่องของน้องหมาแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอย่างบางสายพันธุ์น้องหมาอาจจะมีหน้าสั้นจมูกสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมีผลไหมครับมีมีเขาเรียกว่ามีผลมากมากไหมครับกับการที่ก่อให้เกิดโรคนี้ได้เกี่ยวไหมครับ
อ่าจริงๆตัวของโรคโรคติดเชื้อทางเดินหายใจครับจริงๆสามารถเกิดได้ในสุนัขและแมวทุกพันธุ์
อ๋อทุกพันธุ์
อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงด้วย เป็นส่วนหนึ่งอะครับแต่ว่าตัวของหน้าหน้า
อืม
ตัวของลักษณะโครงสร้างหน้าที่สั้นหรือยาวเองจริงๆไม่ค่อย
ไม่มีผล
ไม่ค่อยมีผลขนาดนั้นใช่
แทบจะไม่มีเลยใช่ไหมครับอ่าก็ถามให้เป็นความรู้ครับเพราะผมก็แอบสงสัยเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ขอบคุณครับ